สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมมานาสตอรี่นะครับ เอาวันนี้ก็ มาอัปเดต ข้อมูลข่าวสารการแสดงของ น้องต้นข้าวกันนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนเนาะได้ ไปขึ้นโชว์นะครับไปร้องเพลงอยู่ที่ลานอบจ.จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เพิ่งหายป่วยแล้วก็ไปขึ้นโชว์แล้วก็เมื่อวานนี้ก็เชื่อว่าหลายคน เมื่อได้ฟังเสียงน้องนะก็เชื่อว่าทุกคนมีความสุขนะฮะแล้วก็ ยินดีกับน้องนะครับ เอาวันนี้นะครับมาอัปเดตคิวงานนะครับของน้องต้นข้าวกันนะครับ ว่า วันนี้ จะไปโชว์จะไปแสดงที่ไหนจะไปร้องเพลงที่ไหนนะครับ เรา มาอัปเดตกันเลยนะครับ ก็ วันนี้นะครับ ข้อมูลข่าวสารจากเพจของน้องต้นข้าวเนาะผมก็เห็นน้องอัปเดตมาเมื่อชั่วโมงกว่าๆนะครับ คิวงานวันที่ 11 เดือน 8 2568 นะครับโอ้วันนี้ นะครับ วิ่ง 3 งานเลยนะฮะ วิ่ง 3 งานเลย เอานี่ฮะ ช่วงเย็นนะครับ เชิญ รับเชิญพบปะเจ้าภาพนะ สมาคม ตั้งหวยกวงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีอันนี้ผมอ่านจากหน้าข้อมูลเพจนะครับ ก็ นะช่วงเย็นนะครับ แล้วก็ งานที่2นะครับ จะขึ้นโชว์นะครับ เวลา 2 ทุ่มเนาะ วัดวังสำเภาล่มนะครับอำเภอ เดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะ งานที่3นะครับ หลายคนก็ รอคอยนะงานที่3จะขึ้นโชว์ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ที่ วัดไผ่โรงวัวนะครับ ซึ่งเมื่อวานแอดก็ไปรีวิวมาแล้วนะครับ ไปถ่ายบรรยากาศงาน ทิ้งทานเทกระจาดเนาะซึ่งเมื่อวานก็ โอ้คน เป็นหมื่นนะคนเยอะมากนะครับ มารับของทานรับของแจกกันนะครับ นี่แหละครับ หลังจากที่ หายป่วยแล้วนะครับ ก็ กลับมาลุยงานแบบเต็มที่นะครับ แล้วก็มาร้องเพลงให้ ทุกคนหายคิดถึงนะครับ เชื่อว่าหลายคนที่ติดตามมาตั้งแต่แรกเนาะ เมื่อได้ฟังเสียงน้องเนี่ยนะครับ ก็รู้สึกว่ามีความสุขนะครับ วันนี้ก็ พี่น้องชาวสุพรรณบุรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอเมืองเนาะ แล้วก็อำเภอเดิมบางนางบวชนะครับ แล้วก็อำเภอสองพี่น้องนะครับ วันนี้จุใจแน่นอนนะวิ่ง3งานเลยนะวิ่ง3งานเลย ใคร ใกล้ที่ไหนนะครับก็ ไปรับชมที่นั่นเนาะซึ่ง งานแรกก็อยู่ที่อำเภอเมืองนะครับรับเชิญจากเจ้าภาพนะสมาคมตั้ง หวยกวงนะครับ ตั้งหวยกวงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็ วัดสำเภาล่มวัดสำเภาล่มอำเภอเดิมบางนางบวชเวลา 2 ทุ่มนะครับ แล้วก็ นะ วัดไผ่โรงวัวนะครับ 4 ทุ่มครึ่งนะครับโอ้จะดึกหน่อยแต่ไม่เป็นไรยังไงก็ รอพบกันครับ แอดก็จะไป standby รออยู่ที่ วัดไผ่โรงวัวครับวันนี้ไปไลฟ์สดที่นั่นนะครับก็รอติดตามกันนะครับก็ ไปฟังเสียงเพราะๆของน้องต้นข้าวนะครับแล้วก็เชื่อว่าเมื่อคืน บรรยากาศนะครับ ที่ลานอบจ.หลายคนเนี่ยนะครับก็ประทับใจในเสียงนะแล้วก็เมื่อวานเนี่ยคนเยอะมากนะครับที่กาญจนบุรี นะครับคนเยอะมากเลยมารอคอยมา ฟังเสียงนะอันไพเราะของน้องต้นข้าวกันนะครับแล้วก็บรรยากาศก็เต็มเปี่ยมไปด้วย ความสุขนะครับหลังจากเลิก งานหลังจากร้องเพลงเสร็จขอไป ก็บรรยากาศก็เป็นกันเองนะฮะ ก็ไปถ่ายรูปกันนะครับกับน้องต้นข้าวต่อแถวยาวเลยนะครับแต่ก็เชื่อว่าทุกงานนะครับก็ น้องก็จะกันเองเนาะก็คือ เราก็สามารถไปถ่ายรูปนะไปถ่ายรูปไว้เก็บเป็นที่ระลึกได้นะครับกับ ศิลปินตัวน้อยของเรานะครับน้องต้นข้าวนะครับทุกงานเลยนะครับวันนี้ก็3คิวงาน แล้วก็ FC นะครับก็คงสบายใจแล้วนะครับเพราะว่า นะ น้องหายป่วยแล้วนะครับเสียงกลับมาปกติเสียงกลับมาหวานเหมือนเดิมแล้วนะครับเสียงกลับมาหวานกลับมา เจ้านะครับกล่อมพวกเราให้ได้ รับฟังกันต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านการไลฟ์สด ตามช่อง YouTube ต่างๆหรือก็ช่อง YouTube ของน้องเนาะ เอาวันนี้แอดมาดานะครับก็มาบอกเล่าบอกกล่าวนะครับ เผื่อใครที่ยังไม่ทราบข่าวงานของน้องนะครับก็ รอ ติดตาม นะรอ รับชมกันได้เลย3งานในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีส่วนพรุ่งนี้วันที่12สิงหาก็รอติดตามอีกอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับถ้ามีโอกาสก็ จะมานั่งทำคลิปบอกกล่าว บอกเล่านะครับการแสดงโชว์ของน้อง อีกครั้งหนึ่งว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับนะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ น้องต้นข้าวสุปิยานะครับของเรานะครับ หลังจากที่ ประกวดดวลเพลงชิงทุนแล้วก็ เข้าสู่โหมด เป็นนักร้องมืออาชีพนะครับวันนี้ก็ งานเข้ารัวๆนะครับงานเข้ารัวๆแล้วก็ พ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับ FC ก็หลั่งไหลท่วมท้นเข้าไปให้กำลังใจน้องนะครับ แล้วก็กระแสตอบรับดีมากๆเลยนะครับทุกงานนะทุกที่ก็ทำให้ทุกคนมีความสุขเมื่อได้ รับชมเมื่อได้ ดูการแสดงของน้องดูการร้องเพลงของน้องนะก็ แต่ก็ วันนี้มาบอกกล่าวนะครับเอา3งาน <laughs> 3งานนะครับคือ ผ่านเพจ Facebook นะอัปเดตมาเมื่อเช้านะครับพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีใคร ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับใครใกล้จุดไหนก็3งาน3อำเภอนะครับของจังหวัดสุพรรณอำเภอเมืองที่แรกเลยเนาะ ก็แสดงว่าน่าจะเป็น ที่แรกน่าจะช่วงหัวค่ำนะครับน่าจะช่วงหัวค่ำสัก6 โมงน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับช่วงหัวค่ำ6 โมง2 ทุ่มก็จะเป็น อำเภอเดิมบางนางบวช นะครับใช่ไหมฮะตามตารางงานของเราก็คือ อำเภอ เดิมบางนางบวช นะครับวัดสำเภาล่มใช่ไหมฮะแล้วก็ 4 ทุ่มครึ่ง วัดไผ่โรงวัวนะครับ งาน ทิ้งทานนะครับวัดไผ่โรงวัว นะครับก็ไปให้กำลังใจกันได้3งาน3ที่เลยนะครับ ก็ใครอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองนะก็อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องนะครับใครอยู่ในพื้นที่ อำเภอ เดิมบางนางบวชก็อย่าลืมไปให้กำลังใจเช่นกันนะฮะแล้วก็ใครอยู่พื้นที่อำเภอสองพี่น้องนะครับวันนี้ก็รอรับชมเนาะทุกที่เลยทั้ง3ที่นะของ อำเภอของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็เข้าไป ให้กำลังใจกันได้เลยนะครับเหมือนคือหรือใครที่ ชมผ่านไลฟ์สดก็นะครับก็ฝากช่องแอดมานาสตอรี่ไว้ด้วยนะครับก็จะไปไลฟ์สดที่ วัดไผ่โรงวัวให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับก็งานเข้ารัวๆครับนะช่วงนี้หลังจากหายไข้นะครับหายเจ็บคอ นะก็งานเข้ารัวๆวันนี้วิ่ง3ที่นะวันนี้วันที่11นะครับ สิงหาคม2568นะครับ อัปเดตงานของน้องต้นข้าวครับฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับผมมาบอกกล่าวเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ